อ่ะฮะ
ช่างแม่งเรื่องของคุณแต่ว่าคุณมีบัตรนี้ในงานก็แจกคุณไปเสือกได้เสือกคุยด้วยสนุกเฮฮาปาร์ตี้เลยใช่ไหม
อืม อืม
มันเป็นกิจกรรมของเขาอะโอ้สนุก
อืม
เราวัยรุ่นไงฉันวัยรุ่น สุดๆแล้วก็พูดเออ
ถ้าถ้าระดับความฮอตนี่ฮอตขนาดไหนคะ
ฮอตมาก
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 หนึ่งถึงสิบ
โอ้ร้อยหนึ่งร้อยยังน้อยไป
ร้อยยังน้อยไปเหรอ
สมัยนั้น
ณเดชน์คุกิมิยะ
โอ้เด็กๆพื้นๆพวกพวกนี้ยังไม่เกิด
เจมจิ
นะ
เจมจิ
ในภาคใต้ถ้าว่าสมัยนั้นใครไม่รู้จักวง My Father เนี่ย ผิดแล้ว
My Father
โอ้โห
My Father
อืม
แบบ combo string combo เล่น string combo ใช่ไหมร้องเพลงก็เล่นร้องเพลงเพื่อนนั่นแหละใช่ไหม ร้องเพลงเพื่อนร้องเพลงพวกฉันร้องของโกลเยนสไปร์มั่งของแกนเอ็กมั่งของดานุพลมั่งของ เออ สุนทรสุจริตสันมั่ง
โอ้ยโอ้ยอันนี้ป่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้สนุก
เอาไม่ใช่โอ้ย
สนุกสนุกลูก คือเพลงสมัยนั้นเป็นตลับเทป ซื้อมาตลับนึงนี่ต้องแกะทุกเพลง นะ
กว่าจะไปเพลงสุดท้ายต้องฟังเพลงแรกให้จบด้วย
คือคือคือเวลาเราเล่นใช่ไหมวันนี้ เขียนชื่อเพลงไว้เลย ทำ โน้ตไปเลยโน้ตไปเลย วันนี้เล่นเพลงเนี้ย กี่ชั่วโมงเล่นเล่นกี่เพลง เล่นไปเลยเดี๋ยวไปงานหน้าก็เล่นในอัลบั้มนี้ก็เล่นเพลงนี้เพลงนี้ เล่นต่อเนื่องต่ออารมณ์กัน มือกลองมันจะได้ไปง่ายไงเวลามันเปลี่ยนเพลงอ่ะ คือเตรียมไว้แล้ว <laughs> เนี่ยมึงจำมึงนั่นน่ะใบนั้นอยู่ที่มึงอ่ะ ขึ้นเพลงนั้นนะเรื่องของมึง สนุก เดี๋ยวนี้เพื่อนคนที่เป็นมือกลองคนนั้นเป็นอาจารย์สอนดนตรีอยู่ที่ของสยามที่ สงขลา คุยทุกวันอ่ะ อาจารย์